พืชผักโคตรงาม ใบเขียว ใบใหญ่ โตไว แข็งแรง แมลงหายเกลี้ยง ทำยังไงครับ ให้พืชผักสวนครัวของเราโตไวใบเขียวใบใหญ่ และแมลงหายเกลี้ยง เดี๋ยววันนี้เราจะมาบำรุงพืชผักสวนครัวของเราให้ใบเขียวใบใหญ่ และปราศจากแมลง นี่ครับ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ นั่นก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาราดรดพืชผักสวนครัวของเราให้ใบเขียวใบใหญ่ โตไวแข็งแรง และไล่แมลงหรือว่ากำจัดแมลงได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงพืชผักสวนครัวครับบำรุงพืชผักสวนครัวของเราให้โตไวแข็งแรง และปราศจากแมลงต่างๆ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ด้วยสิ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม เมื่อเราซักผ้าเสร็จแล้ว เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาบำรุงให้พืชผักสวนครัวของเรา โตไวแข็งแรง และยังปราศจากศัตรูพืชหรือว่าแมลงที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราได้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปบำรุงพืชผักสวนครัวของเราด้วย สิ่งนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่เราซักผ้าเสร็จแล้ว เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ เราสามารถนำไปบำรุงพืชผักสวนครัวของเรา ให้โตไว แข็งแรง ใบเขียว ใบใหญ่ และไล่แมลง ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยมดหนอนที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราได้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปราดรดพืชผักสวนครัวของเรา ด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบนี้กันเลยนะครับ เวลาราดรดนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราราดรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้พืชผักสวนครัวของเราโตไว แข็งแรง ใบเขียว ใบใหญ่ และไล่แมลง อีกต่างหากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยมดหนอนแมลง ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราราดรดแบบนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรานี่นะครับ ใบเขียว ใบใหญ่ โตไว แข็งแรง และปราศจากแมลง เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ประโยชน์ของน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราซักผ้าเสร็จแล้ว นำมาบำรุงพืชผักสวนครัวของเรา และไล่แมลงกำจัดแมลงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
I can tell you want me.